วันนี้ BrandAbout เราจะมาคุยกันถึงเสื้อที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ แล้วก็ตราสัญลักษณ์ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ก็คือที่มาของชื่อโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเคลมได้ว่าเป็นโรงเรียนที่สร้างไอดอล สร้างศิลปิน สร้างนักแสดงซีรีส์วายหลายคนมาแล้วตอนดัดแล้วนะครับผม แต่ถามว่าชื่อสวนกุหลาบเนี่ยมันมาจากไหนนะ เดี๋ยววันนี้ BrandAbout เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับผม ก่อนอื่นเลยปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นะครับผมที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยครบรอบนะครับผมตั้งแต่วันก่อตั้งคือ แปด มีนาคม สองสี่สองห้า นะครับผมโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับผมชื่อสวนกุหลาบเนี่ยมีที่มาจากการที่รัชกาลที่สองเนี่ยท่านก็ทรงโปรดเนี่ยให้มีการทำสวนกุหลาบขึ้นนะครับผมในพื้นที่ที่มีการขยายว่างออกมาเนาะในทางทิศใต้นะครับผมซึ่งมันก็มีที่ว่างแหละนะครับแล้วก็ในรัชสมัยของรัชกาลที่สามนะครับท่านก็ทรงโปรดให้แบ่งพื้นที่ของสวนกุหลาบครึ่งนึงเนี่ยทำเป็นเอ่อเขาเรียกว่า คลังสุภรัตนะนะครับผมก็ทำเป็นทรงเก๋งจีนนั่นแหละแต่ส่วนที่ไม่ได้สร้างเป็นคลังเนี่ยก็ยังมีการปลูกสวนกุหลาบดังเดิมนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการ ก่อตั้งโรงเรียนมหาดเล็กขึ้นนะครับผมแล้วก็ในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้าเนี่ยแหละครับผมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แหละท่านเนี่ยยังเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์อยู่นะครับผมก็มีการย้ายวังมาอยู่ที่เนี่ยแหละมาอยู่ที่ที่ก่อตั้งที่โรงเรียนสวนกุหลาบนะครับผมหลังจากนั้นนะพอท่านขึ้นขึ้นครองราชย์ก็มีการก่อตั้งโรงเรียนมหาดเล็กนะครับผมแล้วก็ กราบมีการกราบบังคมทูลขอให้พระตำหนักสวนกุหลาบเนี่ยเป็นสถานที่เรียนเหตุนั้นจึงได้ชื่อว่าโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครับในปี สองสี่สองห้า เป็นต้นมานั่นเองนะครับผมผมอาจจะเล่าสั้นหน่อยแล้วก็อาจจะข้ามหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยเนี่ยมีคติพจน์ที่ว่าสุวิชาโนภวะโหติซึ่งแปลว่าผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญนะครับผมปัจจุบันณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด เนี่ยมีนักเรียนจำนวน สามพันยี่สิบแปด คนแล้วก็มีครูอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนสัดส่วนครูต่อนักเรียนอยู่ที่ประมาณ ครูหนึ่งคนต่อนักเรียน ยี่สิบสอง คนนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีศิษย์เก่าชื่อดังมากพิธีกรผู้ประกาศข่าวก็อย่างเช่นอาจารย์วิรัต ธีรพัฒน์หรือว่าพี่อาร์มพิพัฒน์หรือว่าพี่ก๊อตจินั่นเองนะครับผมแม้กระทั่งดารานักแสดงเช่นพี่เตตะวันเอ่อสิงโตปัชญาอย่างนี้เป็นต้นนะจริงๆมีหลายคนมากเดี๋ยวเราจะเปิดอินโฟกราฟิกนี้ให้ดูนะครับปิ๊ง ซึ่งไปดูได้ในทุกช่องทางของ The First เองนะครับผมแล้วแต่อย่าลืมติดตาม BrandAbout ได้หลากทุกช่องทางนะครับเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวแบรนด์ดีๆแบบสั้นๆเข้าใจง่ายกันนะครับผมแล้วเจอกันครับ